ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะชั่วโมงนี้ประวัติศาสตร์ชั้นป .4 พร้อมหรือยังเอ่ย อ้าวพร้อมพร้อม คราวที่แล้วให้ไปเขียนอะไรมาบ้าง ไม่ได้เขียน อ่านหนังสือมาหรือเปล่า ไหนใครอ่านหนังสือบ้าง หนังสืออะไรก็ได้ใครอ่านมาบ้างเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้อ่านไหมคะ อ่านไหม อ่าน อ้าวใครไม่อ่านยกมือ ยกเร็วเร็วเร็ว ใครไม่อ่านใครนอนหลับสบาย เอาเมื่อคืนใครนอนหลับสบายยกมือ คนไม่ยกแปลว่าอะไร นอนหลับไม่สบายนอนฝันร้ายเหรอคะ นอนฝันร้ายฝันเห็นอะไร ฝันเห็นอะไรถึงฝันร้าย ฮะ เอาพร้อมยัง พร้อมนะวันนี้ มีการ์ตูนให้ดู นะเป็นการ์ตูนให้ดูจะดูการ์ตูนหรือจะเรียนก่อน อ้าวดูการ์ตูนก่อนเพราะนั้นถ้าดูการ์ตูนก่อนเด็กๆของครูทุกคนต้องนั่งตัวตรงๆตั้งใจฟัง เขาเรียกว่าเป็นผู้ฟังที่ดี เอาวางดินสอ นั่งตัวตรง นะถ้านั่งตัวตรงตั้งสติให้มั่นฟังเสียงครูฟังดูรูปภาพใช่ไหม ไม่ถึงขั้นขนาดต้องนั่งตัว แบบปากเปิกเม้มสนิทอะไรอย่างนี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแค่มีสมาธิ นั่งตัวตรงๆแล้วก็ตั้งใจฟังตั้งใจฟังนี่ก็ถือว่ามีสมาธิแล้ว คราวที่แล้วให้ดูการ์ตูนรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องของ อาณาจักรสุโขทัยนะคะอาณาจักรสุโขทัย เป็นยังไงสุโขทัย ไหนใครไปเที่ยวสุโขทัยมาบ้าง ไปไหมคะ ไม่ไปอยากไปตอนไหนสุโขทัยอยากไปตอนไหน ไปลอยกระทงนะสุโขทัยเป็นเมืองสงบร่มเย็นนะสงบร่มเย็นเป็นต้นกำเนิดของประเพณีลอยกระทงนะก็เป็นเมืองที่สำคัญแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเมืองอะไรนะ เขาเรียกอะไรราชธานีหรือเมืองหลวงเก่าแก่ของไทยนะก็จะมีหนังสือ เรื่องราวเยอะแยะมากมายของสุโขทัยก็เด็กๆก็คงจะทราบแล้วว่าจนได้รับการยกย่องให้เป็น มรดกโลกใช่ไหมคะจนได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมีโดดเด่นมรดกโลกเนี่ยไม่ได้เป็นง่ายๆนะเวลาถึงปีเนี่ยเขาก็จะยื่นนะแต่ละประเทศก็จะยื่นถ้าใครมีอะไรดีอะไรเด่นอะไรดังที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อาจจะเป็นแบบธรรมชาติหรืออาจจะเป็นแบบสิ่งก่อสร้างแบบนี้ ที่ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครเขาก็จะยื่นไปก็จะมีคณะกรรมการทั่วโลกมีสมาชิกก็เอามาสำรวจตรวจตราดูถ้าเข้าหลักเกณฑ์ นะให้เป็นมรดกโลกได้เขาก็จะยกย่องให้เป็นมรดกของโลกมีหน่วยงาน มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลให้การสนับสนุนนะเมืองไทยประเทศไทยก็ได้หลายที่นะคะทางด้านสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งก่อสร้างแบบนี้ที่อยุธยาก็เป็นมรดกโลกแล้วก็ที่สุโขทัยนะที่เป็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้เพราะฉะนั้นเราควรจะช่วยกันดูแลรักษาคราวที่แล้วน้ำท่วมที่ผ่านมาท่วมที่ไหนคะ ที่อยุธยาใช่ไหมคะเมืองที่เป็นมรดกโลกมันก็ทำไมคะจมน้ำ นะอันนั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแลบำรุงเราถึงพยายามกันเอาไว้เพราะอันนั้นมันเป็นอะไรคะมันเป็นชีวิตมันเป็นบรรพบุรุษมันเป็นสิ่งที่บอกว่าเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนเราก็ต้องกันส่วนสำคัญเอาไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำไมเราจะต้องดูแลทำไมเราจะต้องศึกษาเพราะนั้นถ้านักเรียนชั้นป .4 มีโอกาส จบเทอมนี้ไปแล้วหรือในช่วงนี้ช่วงอากาศเย็นๆถ้าไปท่องเที่ยวก็ไปแวะที่เมือง สุโขทัยนะก็จะไปดูว่าเอ๊ะที่เราเรียนมาเนี่ยคุณครูบอกว่าเจดีย์ทรงพุ่มอะไรนะ ทรงอะไร ทรงดอกบัวตูมอ่ะ ใช่ไหมอยู่ตรงไหนนะมองเห็นเป็นแบบระฆังคว่ำๆทั้งนั้นเลยทรงบอกดอกบัวตูมแบบนี้ที่บอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยเนี่ยมีหรือเปล่าเราก็จะไปดูกันดีไหมเอ่ย ดีนะดูแล้วก็พยายามศึกษาว่าเอ๊ะอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมที่เราเรียนมาทีนี้มีภาพการ์ตูนมาฝากเด็กๆนิดนึงเอาลองดู ไม่แน่ใจว่าจะชัดไหมนะอ่ะค่อยๆดูครูจะเลื่อนค่อยๆเลื่อนทีละภาพก็แล้วกัน เลื่อนไปเรื่อยๆถนนพระร่วง นะถนนพระร่วง เด็กๆก็พากันเล่น นะเดี๋ยวครูจะเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องฟิตภาพนะคะ นี่ ชาวเมืองพากันขนดินเขาใช้คำว่าขนดินขนดินมาเพิ่มเราต้องถมลงบนพื้นหน้าถนนต้องอัดให้แน่น นี่มันไม่ใช่งานเล็กๆเลยนะที่เราจะทำเรื่องใหญ่ๆแบบนี้ เราไม่มีรถแบ็คโฮไม่มีรถตักดินเราต้องใส่อะไรมา ใส่เกวียนมาหนักมากเอ้าทำไมต้องเชื่อมล่ะนี่ดูซะก่อน เมืองใหญ่ๆสี่เมืองในสมัยนั้นก็คือด้านบนศรีสัชนาลัยสวรรคโลกสุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชรอยู่ด้านล่างทำถนนเชื่อมติดต่อกัน เอ๊ไม่แน่ใจดินเราจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปทำสลิดพงที่ทดน้ำเข้าเมืองนะ แล้วก็บอกว่า เพื่อนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยดินที่ขุดทำตระพังในเมืองเล่าก็เอามาใช้สิ เพราะนั้นนักเรียนจะได้ยินคำว่าสรีดพงกับตระพัง นะคะ ดินที่ขุดนะทำตระพังไปเลยนะคะ ขุดเอาไปไหนเอาไปทำสรีดพงตกลงเป็นยังไงกันแน่ ขุดออกไปทำตระพังเวลาขุดมันลึกไหมคะลึกเหมือนสระน้ำแล้วที่ลึกๆที่เอาออกไปก็เอาทำเป็นคันดินเราเรียกว่าสรีดพงนะทีนี้ลองดูบ้าง ในภาพบอกว่าตระพังมักอยู่ใกล้วัดรอบๆตระพังจะมีบ่อน้ำขุดเล็กๆเอาไว้ตักน้ำ เพราะว่าน้ำมันซึมออกมาจากตระพังและสะดวกต่อการตักใช้ นี่ดูนะไม่ธรรมดาตรงนี้เป็นตระพังที่ขุดไว้ถูกไหมคะขุดดินตรงนี้ออกไปเอาไปทำเขื่อนเอาไปทำทำนบกั้นน้ำ คนไม่ได้ใช้ในนี้แต่มีบ่อเล็กๆอยู่ข้างๆบ่อเล็กๆเนี่ยขุดเอาไว้ ให้คนตักในนี้ค่ะ เวลาตักก็ไม่ต้องกระจูนลงลอยคอลงไป ใช่ไหม น้ำจะได้ทำไมคะ สะอาดแล้วก็ตรงนี้น้ำในนี้จะซึมเข้ามาในบ่อเล็กๆเนี่ย ในบ่อมันก็ไม่เล็กละเราก็ตักได้แหละใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง นะคะ อันนี้คือคำว่าระพังกับคำว่าสรีดพง นะคะอ้าว แล้ว มาแล้วเจดีย์ทรงดอกบัวตูมของครูมาแล้ว เอาละนี่ผู้คน อยู่กันแบบไหนลองดูภาพ แบบไหนคะ มีรถใช้ไหม ไม่มี ไม่มีนะอ้าวเร็วกลับบ้านกลับช่องกันเร็วไปหุงหาอาหารได้เวลาอาหารแล้วพวกเราทำถนนเสร็จหรือยัง กล้วยอ้อยข้าวผักกาดขนมาวิ่งกลับบ้านเด็กๆก็วิ่งไป นะคะทีนี้มาดูภาพนี้ มันจะมีอีกคำหนึ่งคำนี้ก็บอกว่าอ้าวเจ้านานี่นาจะรีบไปไหนละพ่อ อ๋อ ไปที่คันคูเมืองแถววัดพระพายหลวงจะไปหาแม่อ๋อจะไปที่เตาทุเรียงเหรอ เตาทุเรียงแปลว่าอะไรเตาทุเรียง ฮะเตาทุเรียง ไม่ใช่เตาเผาทุเรียนนะ นี่มาแล้ว นี่มาถึงว่าแล้วก็ใช้อะไรคะ ล้อหมุนวิ่งแนวมาเลยมาถึงตรงนี้โอ้โหผู้คนกันกำลังขมักเขม้นกันอยู่เลยนี่ ว่าแล้วก็วิ่งเข้ามาหาแม่นะคะวิ่งเข้ามาหาแม่แล้วก็ อย่างรวดเร็วเลยแม่บอกว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่ของเล่นนะพวกกาน้ำคนโทแจกันชามไหเนี่ยมันเป็นของสวยก็จริงแต่ว่าแม่ต้องเอาของเหล่านี้ไปขายในเมืองไกล นะคะไปขายในเมืองไกล ลูกก็จะเอาของไปเล่นแม่ก็ไม่ให้บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของที่เราจะต้องนำไปขาย นะคะเอาละทีนี้แม่ก็บอกว่า นี่ดูสิ แม่ไม่ได้ทำแห่งเดียวนะที่เผาแบบนี้ได้ถ้วยได้ชามแบบนี้มันมีที่ป่ายาง นะคะมันมีที่ป่ายางที่ศรีสัชนาลัยนั่นแหละ ที่นั่นน่ะเขามีตั้ง 3-4 เตานะ นะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยทำเคลือบเขียวเขียวเคลือบขาวเคลือบน้ำตาล นะอันนี้เครื่องเคลือบ เอาละ ลองดู ซิเจ้านาจะพาไปไหน โอ้ ใครเนี่ย มาดูตรงนี้มาอีกนิดนึง มาเจอใคร มาเจออากง อากงกำลังนั่งอยู่ อากงปั้นถ้วยปั้นชามสอนนี่ ฝีมือของอากงทำไมต้องเป็นฝีมืออากงด้วย ฮะการปั้นถ้วยชามเข้าเครื่องดินเผาทำแบบเคลือบแบบนี้เราเอามาจากไหน เรามาจากไหนคะเราเอามาจากจีน แม่ก็บอกว่า นี่มันเป็นการมองการไกลของพระร่วงเจ้านะติดต่อท่านติดต่อช่างชาวจีนเนี่ยมาสาธิตการทำเครื่องเคลือบดินเผา แล้วก็บอกว่า เอากลับไปขายที่เมืองจีนพร้อมปู่ด้วยอีกไม่กี่วันนี้แหละ นะคะอันนี้ ปู่ก็เลยบอกว่าหรืออากงก็เลยบอกว่าเอาละมันมีที่ ไม่เรียบร้อยบ้างอะไรบ้างเจ้าจะเอาไปเล่นก็ได้นะจะเอาไปเล่นก็ได้นะก็ไม่ว่ากัน ทีนี้มาดูสิ่งที่เขาทำ เพราะนั้นอันเนี้ยสวยงาม เอ๊ะเขาไปไหนกันเอ๊ะมีขบวนแห่เร็วๆเราไปดูขบวนแห่ของพระร่วงเจ้ากันเร็ว นะคะ ว่าแล้วขบวนแห่ก็มาทันทีเลยนี่ มีความสุขมากนะคะขบวนแห่ก็มีผู้คนมีทหารร่ายล้อมเยอะแยะมากมาย เอาละทีนี้มาถึงตรงนี้ บริเวณนี้เขาเรียกว่าตลาดประสานตลาดประสานเป็นตลาดที่ขายของรวมกันหลายๆเจ้าภายใต้หลังคาเดียวกัน มีสินค้าหลายชนิดนะอยู่ทางตอนเหนือของเมืองสุโขทัย เขาเรียกตลาดประสานเหมือนตลาดอะไรคะ เหมือนตลาดอะไรเหมือนตลาดนัด เหมือนตลาดนัดผู้คนมารวมกันค้าขาย นะนั่งช้างมาด้วย นะอ้าวจะซื้ออะไร เจ้าจะซื้ออะไรดี ซื้อผ้าไหม ไม่ซื้อไม่มีตังค์ ซื้อสมุนไพรไหม สมุนไพรเอาไปทำอะไร เอายามเจ็บไข้ได้ป่วย อ้าว ซื้ออะไรดี อะไรนะข้างบนนะอะไร รังผึ้งรังผึ้ง เอาละ ถึงเวลาวันเพ็ญเดือน12ถึงเวลาวันเพ็ญเดือน12จุดดอกไม้ไฟ แม่เท้าศรีจุฬาลักษณ์เสด็จออกมาแล้วพร้อมกับอะไรคะ พร้อมกับกระทงนะคะแม่ก็บอกเจ้านาว่าอ้าวเจ้ายังไม่รู้จักเหรอว่านั่นไงนางนพมาศพระสนมเอกของพ่อขุนรามคำแหงไง นะคะอันนี้เป็นต้นกำเนิดของการประดิษฐ์กระทงในวันลอยกระทง จบ ตอนหน้าเราค่อยมาต่อกันใหม่นะ จบแล้ว เอาละทีนี้ลองมาดูสิ่งที่ครูนำมาให้เด็กๆดูบ้างลองดูเมื่อกี้นี้ว่าสิ่งที่ครูพูดหรือสิ่งที่ครูเล่าให้เด็กๆฟังเนี่ย มันอยู่ตรงไหนแปลว่าอะไรพอคร่าวๆนะคะพอคร่าวๆเอาลองไปดูอันแรกในสไลด์นะเขียนหัวข้อพัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยสุโขทัย คำว่าพัฒนาการด้านเศรษฐกิจด้านเศรษฐกิจแปลว่าอะไรคะ เศรษฐกิจแปลว่าอะไร การซื้อการขาย เรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมเอ่ย ใช่ไม่ใช่ ใช่นะเรื่องการขายเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่มีข้าวกินไหมมีผลไม้มีอาหารไหมลำบากหรือเปล่าหรือจะต้องขุดเผือกขุดมันกินอย่างเดียวหรือจะต้องวิ่งไปล่ากระต่ายป่าอยู่ในป่าโน้นนะ มีข้าวมีกล้วยมีอ้อยรับประทานหรือเปล่า นะแล้วก็สมัยนั้นเขาใช้อะไร ในการแลกเปลี่ยนมีตลาดใช่ไหม มีตลาดไหมคะ มี เอาเริ่มอันแรก ที่นักเรียนน่าจะทำความเข้าใจบ้างนิดนึงก็คือคำว่าสรีดพงศ์